ครับสวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ channel วิเคราะห์บอลคิวทองมามองบอลโดยมีผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 27 มีนาคม 2564 ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับก็ต้องแจ้งเพื่อนสมาชิกนะครับใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP บวกของอาจารย์ก็ add ไลน์กันมาที่ kendokoty 789 ได้เลยครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วนะครับหรือใครที่อยากติดตามอาจารย์ที่หน้า Facebook ก็ add friend มาที่ kendokoty ได้เลยครับหรือใครจะติดตามที่หน้าแฟนเพจของอาจารย์นะครับทีเด็ดหลังโกครับอาจารย์ก็จะลงข่าวสารฟุตบอลตารางการแข่งขันฟุตบอลและก็ผลการแข่งขันฟุตบอลลงไว้ให้ที่นี่ทุกๆวันนะครับ สำหรับคิวทองมามองบอลวันนี้ครับ อาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลโลกโซนยุโรปนะครับวันนี้นัดที่2นะครับวันนี้มี2คู่2ตัวเช่นเคยครับ เราไปพบกับคู่แรกกันก่อนเลยครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาตินอร์เวย์พบกับทีมชาติตุรกี ไปดูตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับ ทีมชาตินอร์เวย์นะครับลงเตะมาแล้ว1นัดชนะ1เสมอไม่มีแพ้ไม่มีนะครับได้3เสียไม่มีนะครับมี3คะแนนนะครับส่วนทีมชาติตุรกีลงเตะมาแล้ว1นัดชนะ1เสมอไม่มีแพ้ไม่มีนะครับได้4เสีย2มี3คะแนนรั้งอันดับ2ของตารางขณะนี้ครับ ส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับของเจ้าบ้านนอร์เวย์ครับชนะ3เสมอ1แพ้1รวมทุกรายการนะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของทีมเยือนตุรกีชนะ2เสมอ2แพ้1รวมทุกรายการเช่นเดียวกันครับส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาก็มี2นัดนะครับเป็นตุรกีเสมอนอร์เวย์ 2-2 นอร์เวย์แพ้ตุรกี 1-2 ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับ เจ้าบ้านนอร์เวย์นะครับผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น เกมในนัดแรกถือว่าทำผลงานได้ดีตามทรงเพราะเกมนัดแรกเจอกับทีมที่ว่าศักยภาพเป็นรองพวกเขาอยู่นะครับ ก็สามารถเก็บ3แต้มไปได้แบบไม่ยากเย็นนักนะครับส่วนทีมตุรกีผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นเกมในนัดแรกถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวเพราะพวกเขาเปิดบ้านถล่มทีมเต็งหนึ่งของกลุ่มนะครับ อย่างเนเธอร์แลนด์ไปแบบขาดลอยนะครับ4-2 และเก็บ3แต้มมาได้อย่างสวยงามแต่วันนี้ต้องบุกมาเจอกับทีมเต็ง2ของกลุ่มนี้นะครับอย่างนอร์เวย์ดูแล้วน่าจะสู้กันได้สนุกสูสีแน่ๆครับวันนี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้นอร์เวย์นะครับเป็นต่อปป-5ป-84ต่อกับ ได้น้ำ88 ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ลองตุรกีไปดีกว่าครับวันนี้ มองจาก ศักยภาพของทั้งสองทีมนะครับไม่ได้แตกต่างกันมากนักเป็นทีมเต็ง2เต็ง3ของกลุ่มทั้งคู่นะครับบอลออกได้ทั้ง3หน้าแบบนี้กับราคาปออาจารย์มองว่าจึงให้ลองไปดีกว่าครับคู่นี้แต่มานัดนี้นะครับเจอกันที่สนามเป็นกลางด้วยอาจารย์มองว่าลองไปดีกว่าครับ สำหรับคู่ที่2วันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติเช็กพบกับทีมชาติเบลเยียมนะครับ ไปดูตารางการแข่งขันของทั้งคู่ครับ ทีมชาติเช็กเจ้าบ้านนะครับลงเตะมาแล้ว1นัดชนะ1เสมอไม่มีแพ้ไม่มีได้6เสีย2มี3คะแนนนะครับรั้งอันดับ1ของตารางขณะนี้ครับส่วนทีมเยือนเบลเยียม ลงเตะมาแล้ว1นัดชนะ1เสมอไม่มีแพ้ไม่มีนะครับได้3เสีย1มี3คะแนนรั้งอันดับ2ของตารางขณะนี้ครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเช็คครับ ชนะ3แพ้2รวมทุกรายการนะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของทีมเยือน ชนะทั้ง5นัดรวดนะครับรวมทุกรายการเช่นเดียวกันครับส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาเราย้อนไปดูมี3นัดนะครับเป็นเบลเยียมแพ้เช็ค 0-2 เช็คชนะเบลเยียม 3-1 และนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเบลเยียมชนะเช็ค2-1ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับเจ้าบ้านเช็คผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นเกมในนัดแรกนะครับถือว่าทำผลงานได้ดีตามทรงเลยเพราะประเดิมสนามด้วยการบุกเก็บ3แต้มเต็มแบบไม่ยากเย็นนักนะครับส่วนทีมเยือนเบลเยียมผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นเกมในนัดแรกถือว่าทำผลงานได้ดีแบบตามทรงเลยก็ว่าได้นะครับเพราะเปิดบ้านเก็บ3แต้มเต็มด้วยการชนะเวลไป3-1 สมราคาทีมเต็งกลุ่มนี้อยู่แล้วนะครับวันนี้พวกเขาต้องบุกมาเจอกับทีมชาติเช็กที่ว่าด้วยศักยภาพเป็นรองพวกเขาอยู่พอตัวนะครับจึงดูว่าไม่น่าจะยากเย็นนักนะครับสำหรับเกมวันนี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้เบลเยียมนะครับเป็นต่อครึ่งควบลูกขาวครึ่งควบลูกบวก95ต่อกับเสียน้ำ87ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลงก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อเบลเยียมไปดีกว่าครับวันนี้ถึงแม้ว่านัดแรกจะเก็บ3แต้มมาเต็มทั้งคู่นะครับแต่ด้วยศักยภาพของทีมและตัวผู้เล่นนะครับของทั้ง2ทีมอาจารย์มองว่าเบลเยียมดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ วันนี้เบลเยียมน่าจะบุกมาเก็บ 3 แต้มกลับบ้านได้แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่นักนะครับ จึงดูว่าให้ต่อไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผล 2 ตัวครับที่วันนี้อาจารย์ให้นะครับ ก็คือให้ลองตุรกีและให้ต่อเบลเยียมไปครับ รับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ ก่อนจบคลิปอย่าลืมนะครับ ใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่มแบบ VIP บวกของอาจารย์ก็แอดไลน์กันมาที่ Kendokoty 789 ได้เลยครับ ที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วนะครับ อาจารย์ก็จะดึงเข้ากลุ่มของอาจารย์กันแบบฟรีๆนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ช่วงนี้แอดกันเข้ามาเยอะๆนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ สำหรับวันนี้คิวทองมาบองบอลโดยผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับ วันนี้สวัสดีครับ